อ่ะ
ตั้งเอ็มสังตัง
หมอมีตังรักษาด้วยจ้ะ
จนตั้งเอาเป้าหมอเสียให้
หมออะไรนี่คุณหมออะไรคะ
หมาเจ้าตัง
หมอชื่อมีตัง คุณหมอรักษาทวดหลงได้ไหมอ่ะ
จิจ้า
ฮะ
ไม่ดังยิงเจ้
ไหนฉีดยาให้ชาเอมเหรอ
เราส่งไปหลังทางเลยนะ
ไปไม่ได้น้ำท่วมฝนตก คุณหมอบอกทวดหน่อยว่าน้ำท่วม ไปไม่ได้บอกเร็ว
ไปยายน้ำท่วม
เออน้ำท่วม ไปไม่ได้น้ำท่วมทางบอกเร็ว
น้ำท่วมทาง
คุณหมอนี่นี่ของคุณหมอเหรอนี่ ใครซื้อให้เหรอ
แม่ได้ให้ ดู เด้
ได้รักษาทวดได้ไหม รักษาทวดลงได้ไหม
ถามนางหมา
อย่าเข้าไปเร็วแล้วนะ